ร้านสเต็กโปรดของเราร้านหนึ่งเนี่ยหายไป แต่วันนี้เขามาพร้อมกับเมนูใหม่ แล้วก็ชื่อร้านใหม่ Madison Steak Avenue เทปนี้สำหรับสวรรค์คนรักเนื้อ นุ่มที่สุดดีที่สุดของวัวหนึ่งตัวนะครับโอ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะ Chateaubriand 28 ออนซ์ตัวเนี้ยไม่เคยเห็นจริงๆ 4 ชาติแล้วนะครับ
ความนุ่มก็มาความจุยก็มาความหอม
เอาง่ายๆก็คือสมกับที่ตอนนี้เปลี่ยนจาก Steak House เป็น Avenue แล้ว
เป็นถนนหลวงละไม่ธรรมดาละ
ถนนหลวง สลูดหมูสเปนไปกับไวน์สเปนครับหมูที่อร่อยมาก
คือเดี๋ยวถามหน่อยว่าที่นี่ซอสก็ทำไว้เพื่ออะไร
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แดนเนรมิตนะครับ วันนี้ผมบอกก่อนเลย spoil ก่อนเลยว่าเทปนี้สำหรับสวรรค์คนรักเนื้อ แต่วันนี้จะเป็นเนื้อระดับเทพนะครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในร้านที่เรียกได้ว่าหนึ่งในดวงใจของใครหลาย ๆ คน เมื่อพูดถึงเรื่องของสเต็กเฮาส์จะมีชื่อนี้แวบมาในหัวตลอด เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงแรมตั้งแต่ตอนที่เป็น Four Seasons นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นอนันตราสยามแล้ว แต่ห้องอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในห้องอาหารที่อยู่ตั้งแต่โรงแรมเก่านะครับ จนเปลี่ยนโรงแรมแล้วก็ยังอยู่ที่เดิม แต่วันนี้เขามาพร้อมกับเมนูใหม่ แล้วก็ชื่อร้านใหม่ และจริงๆนะผมบอกเลยว่าร้านเนี่ยตอนแรกอ่ะหายไปแล้วด้วย ซึ่งใจเราอ่ะแอบแบบแป้วๆนะว่าแบบเฮ้ยร้านสเต็กโปรดของเราร้านหนึ่งเนี่ยหายไปเขาปิดปรับปรุง แล้วก็วันนี้กลับมาแล้ว คือเขาเพิ่งกลับมาเมื่อปลายปีเลยนะ ช่วง high season 2024 นี่เอง วันนี้กลับมาในรูปลักษณ์ใหม่ โฉมใหม่ เมนูใหม่กับ Madison Steak Avenue และโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบ outdoor โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ อากาศคือแบบเย็นสบายมาก ซึ่งพอเรามาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน aqua อย่างที่บอก ฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารที่เปิดใหม่ ชื่อว่า Guilty แต่วันนี้เราไม่ได้มาทั้งสองร้านนี้ เพราะว่าร้านที่เราจะไปคืออยู่สุดนู้นครับ นี่ โอ้โห มาถึงมี welcome drink แบบนี้เลย ขอบคุณครับ เหมือนรู้ใจ นี่นะฮะ อย่างที่บอกว่าชื่อร้านเนี่ยเปลี่ยนแล้วจาก Madison Steakhouse ตอนนี้ก็คือเป็น Steak Avenue แล้วก็เน้นแบบความเป็น New Yorker สุดๆ นะครับ ฝั่งนี้จะมีโซนนะครับที่เป็นโต๊ะอาหารนะครับ แต่ละโต๊ะเนี่ยก็คือเป็นแบบแนว Steakhouse แบบคลาสสิกเลย รวมถึงก็จะมีบางมุมนะแอบเป็นแบบความเซ็กซี่เล็กๆนะเขาจะเป็นหลืบเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับให้นั่งแบบคู่เดทอะประมาณนั้นนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับเป็นความพิเศษเพราะว่าเป็นโอกาสพิเศษ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจจองห้องนี้เลยครับ นี ห้องนี้เป็นห้อง private ของ Madison Steak Avenue นะครับ คือสามารถจุได้ประมาณผมว่า 12 คน 15 คนเนี่ย สบาย ๆ เลยเป็น long table ที่สวยมาก ความพิเศษของห้องนี้ไม่ได้เป็นแค่ความ private ธรรมดา แต่เป็นความ private ที่คุณสามารถมองไปที่ open kitchen ที่เขากำลังย่างสเต็กรวมถึงทำเมนูต่างๆ แบบสด ๆ ให้ดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่แหละคือความพิเศษว่าทำไมวันนี้ต้องมาที่นี่ และเมนูของเขานะครับก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดรวมถึงเนื้อเนี่ย เอาจริงๆต้องบอกว่าแบบมีหลากหลายมากขึ้นเยอะเลยนะ ถามนิดนึงได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
คือตอนนี้เนื้อตัวนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ย Snake River Farm
ใช่ อันนี้เป็นในส่วนของ Snake River Farm เป็นชื่อแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ที่อเมริกาค่ะ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ติด1ใน3ของอเมริกาด้วยค่ะ ถ้าเทียบระดับโลกจะเป็น1ใน top 10 เลยค่ะ
โอ้
<chuckles>
แล้วก็เป็นอเมริกันวากิวเพราะฉะนั้นมีความนุ่มแล้วก็ความ marbling เยอะอยู่แล้ว
เนื่อง ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ texture ของเขานะคะจะได้ความนุ่มเป็นพิเศษเลย ปกติเราเคยกิน texture อยู่ที่ประมาณ 5 6 7 ใช่ไหมคะ อันนี้ล้ำไปถึง
ครับ
8 9 เลย เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยค่ะละลายในปาก <chuckles>
และเขาก็จะมีแต่ละส่วนให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tenderloin rib eye strip loin เนี่ย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบเด่นๆ เป็น main cut อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แถมไปฝั่งนี้ด้วยค่ะ จะมีในส่วนของ Snake River Farm ที่เป็นในส่วนของ Chateaubriand ด้วยค่ะ อันนี้แนะนำสำหรับมา 2-3 ท่านขึ้นไปค่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะ
ใช่
ว่า Chateaubriand 28 ออนซ์
ใช่ ใหญ่มาก เท่ากับแบบคุณแดเนียลกินอันเนี้ยเกือบ3 portion เลยนะคะ
28 คือที่นี่ต้องบอกนิดนึงนะครับเมื่อก่อนจะเป็นกรัมเนอะพอเปลี่ยนเป็น
3-4 เลย ใช่ค่ะ
Steak Avenue ปุ๊บเนี่ย จะเป็นแบบอเมริกันสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยการวัดเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะไม่ได้เป็นกรัมแล้วนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราเทียบนะคะ 7 ออนซ์จะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ200 กรัมค่ะ หรือนับเป็นที่ก็คือ 200 กรัมเลยค่ะเพราะฉะนั้นใช่
คือ 28 ออนเนี่ยประมาณสัก
ใช่4ท่านทาน <chuckles>
800 กรัม
ใช่เยอะมากใหญ่มาก
คือต้องบอกนิดนึงนะ Chateaubriand เนี่ยมันคือส่วนที่อันนี้คือสันในนะ tenderloin สมมติท่อนหนึ่งประมาณเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
Chateaubriand เนี่ยมันคือส่วน center หรือว่าส่วนที่ top สุดแพงสุดเนี่ยของ tenderloin อีกทีหนึ่ง tenderloin ก็คือสันในก็คือแพงที่สุดของวัวทั้งตัวอยู่แล้วไอ Chateaubriand คือแพงที่สุดของแพงที่สุดอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นส่วนที่ดีเลย ใช่ค่ะ
แต่ผมไม่เคยเห็น Chateaubriand เสิร์ฟ800 กรัมมาก่อน
ที่นี่แหละกับ
ไม่ม
Snake River Farm นี่แหละ
ี
วันนี้คุณแดนนี่จะได้กินแล้วค่ะ
เฮ้ย
<chuckles> ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นสันในปกติเรายังไม่เสิร์ฟ800เลยแต่
เดี๋ยวค่อยดูค่ะ <chuckles>
Chateaubriand ซึ่งมันเป็นส่วนพิเศษมาก800 กรัมมันก็คือโห
ใช่ ใหญ่มากแล้วก็ในส่วนของเชฟสวยมากๆเลย
ดีไม่ดีวัวหนึ่งตัวมีหนึ่งชิ้น
ใช่ๆถูกต้องค่ะ
จัดมาเลยครับ
ยินดีค่ะ
อันนี้คืออยู่ในโซนของ Madison Specials เลยนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้มีแค่ 2 เมนูที่เป็น Special แต่ตัวเนี้ยไม่เคยเห็นจริงๆตัวนี้ก็จะเสิร์ฟกับซอสตัวพิเศษด้วย
ยินดีค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชฟจัดสรรมาให้เลยค่ะ โดยปกติถ้าสั่งที่ร้านนะคะ เราจะสามารถเลือกซอสได้ฟรี2อัน แต่วันนี้คุณแดนนี่มาเชฟจัดให้เป็นพิเศษเลยค่ะ เป็น selection of sauce เลย
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
<laughs> ตัวอื่นที่ผมน่าจะต้องลองมีอะไรครับโหตัวนี้แต่ตัวนี้มันตกใจจริงๆนะเห็นแล้วแบบแวบแรกนะเขียนตัวเลขผิดหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ผิดจริงๆ ของจริง อันนี้ของพรีเมียมนำมาของพรีเมียมเลยดีมากก็อีกอันนึงแนะนำให้ในส่วนของความแตกต่างนะคะ
<laughs> ครับ ตัวนี้ดีครับ
จะเป็นในส่วนของที่เป็นตัว Porterhouse ค่ะ แต่ Porterhouse อันนี้จะเป็นของจากคริกนะคะ อันนี้จะเป็นของออสเตรเลียค่ะ
นี่ก็จะเป็น Australian Wagyu
ใช่แล้ว
ได้ครับเราจะได้ลองทั้งฝั่งของ Snake River นะครับเป็น US Wagyu นะครับเป็น American Wagyu
ใช่แล้วเรามาเทียบกัน ใช่ค่ะ
เทียบกับ Australian Wagyu
สู้เขาได้ไหม
ที่จะมี Porterhouse เราก็จะได้กินทั้ง Strip Loin และก็ Tenderloin
ใช่ มาด้วยกันเลยค่ะ เป็นทีโบนเลย
จัดมาฮะ
แล้วก็มีเพิ่มเติมวันนี้ในส่วนของ main course ตัวอื่นเราจะมีในส่วนของตัวนี้ค่ะ Lumina Lamb ค่ะ อันนี้ของนิวซีแลนด์ค่ะ อันนี้เป็น double cutlet เลยนะคะ
สามชาติแล้วนะครับ US ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์
ใช่เลย แล้วก็มีอีกอันหนึงก็เป็นไฮไลท์ขายดีเหมือนกันค่ะ จะเป็นในส่วนของ Iberico Pork Chop ค่ะ อันนี้จากสเปนค่ะ
จากสเปน4ชาติแล้วนะครับ
ความนุ่มก็มา ความจุยก็มา
เอาง่ายๆก็คือ
ความหอมก็มา
สมกับที่ตอนนี้แบบเปลี่ยนจาก
<laughs>
Steakhouse นะเป็น Avenue แล้วเพราะ Avenue นี่คือแบบเหมือนแบบรวมเลยนะรวมแหล่งเลยโอเค
อ่ะ รวมแล้วศูนย์กลางแล้ว เป็นถนนหลวงละ ไม่ธรรมดาละ
ถนนหลวง โอเคแล้วถ้าสมมุติผมอยากจะแบบระหว่างรอเพื่อนผมเอา starter มาก่อนดีไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ วันนี้ทางเรานะคะได้เลือก starter ให้คุณแดนนี่นะคะ จะมีตัวฮามาจิโคโดเป็น item ที่ขายดี แล้วก็แบบได้รับความนิยมมาก ๆ เลย ความพิเศษของเขาจริงๆอ่ะมันเป็นปลาคาไซที่แบบเป็นเหมือนซาซิมิเลยค่ะ กัดแล้วนุ่มแบบเนี้ยอื้อหือนุ่มๆๆแล้วก็มีเซียโฟกราด้วยค่ะ
แล้วก็
เซียโฟกราก็หนาๆนุ่มๆเลยนะคะใช่ค่ะ
ควรจะลองใช่ไหมฮะ
ต้องถึงค่ะ
ถ้าควรจะลองจัดมาครับ
ต้องถึงค่ะ ต้องถึง
โอเคครับ
ได้เลยยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของผมนะก็คือเอาตรงๆไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนเลยคือแบบโอ้โหสุดยอดสวรรค์คนรักเนื้อจริงๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัว special ที่สุดนะครับ Chateaubriand ที่แบบโหน้ำหนักประมาณแบบเกือบ800กรัมผมขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่าเพราะแบบตื่นเต้นมากไม่เคยเห็นมาก่อนครับ โอ้ นี่คือ Chateaubriand นะครับนุ่มที่สุดดีที่สุดของวัวหนึ่งตัวนะครับ โอ้มันนุ่มมันจูซี่มันแบบคือแล้วต้องเสิร์ฟอุณหภูมิแบบ perfect แบบนี้นะเกือบเกือบ rare เลยอ่ะดีมากมาก สังเกตการตัดเลยครับแค่สไลด์มีดก็ไปแล้วตัวนี้ก็ Snake River Farm เหมือนกันนะครับ American Wagyu ในส่วนของ Strip Loin คือพอเป็นอเมริกันวากิวเนี่ยมันทำให้มันมี texture ของการเคี้ยวแล้วมันก็มีรสชาติของเนื้อที่เข้มข้นกว่าวากิวจากฝั่งญี่ปุ่นนะหรือแม้แต่วากิวจากฝั่งของออสเตรเลียด้วยนะผมว่า ซึ่งตัว Snake River Wagyu นะครับ ก็ถือเป็น Exclusive นะครับ ใครอยากลองคือต้องมาที่ Madison Steak Avenue เท่านั้นนะ และพอเราเปลี่ยนเป็นเมนูสเต็กนะครับ เมื่อสักครู่พี่นุชก็จัดมาให้แล้วนะครับ คือที่นี่เนี่ยข้อดีคือเขาจะมี Premium Wine นะครับ ที่เป็น Premium Wine by Glass โดยที่เขาใช้เครื่องที่เรียกว่า Coravin เนี่ยก็คือสามารถใช้ Wine by Glass ได้แบบตัวพรีเมียมตัวขวดเป็นหมื่น คุณก็สามารถกินเป็นแก้วได้ feel แบบอยากกินแค่แก้วเดียวก็สามารถแบ่งให้ได้ประมาณนี้นะ อเมริกันจริงๆ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้คือ Porterhouse นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Tenderloin ฝั่งนี้ แล้วก็นี่ฝั่งนี้แหละที่ผมชอบ ขอผ่ากลางเลยแล้วกันนะจ๊ะโอ้ย บิดให้เลย บิดโชว์บิดโชว์พอเป็นส่วนนี้นะครับ อันนี้ผมอยากจะลองซอสของเขาละ ตัวนี้เป็นตัวแบบซอส Morel ซึ่งเป็นหนึ่งในซอส signature ของเขา โอ้โห
โอ้โห สวัสดีครับพี่แดน
บอกแล้วคนนี้ไม่พลาดจริงๆ นี่โอกาสพิเศษแบบนี้นะฮะ
โอ้โห โอ้ยผมจะพลาดได้ไงดูคุณแทบจะล้มวัวตัวหนึ่งให้ผมเลยเนี่ย
ไม่ได้ตัวเดียวครับ 3 ตัว 3 ตัว
จริงเหรอ
1 ตัวจาก US 2 ตัวจากออสเตรเลีย
โอ้นี่ก้อนนี้ไฮไลท์เลยนะเนี่ยคุณ
โหนี่ไฮไลท์ เดี๋ยวก่อนจะไฮไลท์นะ ผมขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ผมนัดกับพี่นุชเนี่ย ผมรู้สึกว่า
ใครคือพี่นุชครับใครคือพี่นุช
เขาคือเนื้อคู่ของคุณเลยครับ
จริงเหรอ
เขาเป็น sommelier ใหญ่ที่นี่ และเป็น sommelier หญิงที่แบบน่าจะระดับ top ที่สุดของเมืองไทยคนหนึ่งเอางี้เราถือคนละแก้วแล้วเราก็เดินไปห้องพิเศษอ่ะไป
ไป เชิญครับป่ะสวัสดีครับพี่นุชครับสวัสดีครับ
นี่ไงผมบอกแล้วคุณต้องเจอคนนี้
อ๋อ ก็ต้องควงเลยมาเนี่ย
ไม่ต้อง
อ๋อ
เขามีสามีแล้ว
ก็ไม่เป็นไรไงควงไปดูไวน์
อ๋อพี่นุชนี่คือเป็นซอมหญิงระดับท็อปคนหนึ่งของประเทศไทย
อืม ว้าว
ผมบอกงี้ถูกไหมเอ้ยเดี๋ยวเขินเดี๋ยวเขิน
ไม่แน่ใจเขิน
เดี๋ยวพาไปดีกว่าเพราะว่าผมเก็บห้องนี้ไว้พี่นุชคุยกับผมตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่ามีห้องไวน์ลับของ
อ่าฮะ
Madison Steak Avenue อยู่
ไวน์ลับด้วย
คือตรงเนี้ยผมแนะนำก่อนแล้วกันนะเราจะสามารถเจอไวน์ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วตั้งแต่ยาวไปนู่นจนถึง
ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับเป็นไวน์
เนี่ยมองไปตรงๆยังเห็นอยู่เลย
แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นไวน์ที่โอ้โหอย่าเรียกว่าไวน์ทั่วไปแล้วกันเพราะว่าก็เป็นไวน์ที่เขาคัดมาดีมากๆแล้วอย่างเช่นตัวนี้ก็ตัวของอปอโต้ตัวเบอร์2ใช่ไหม
อ่า ถูก
ใช่ค่ะ แล้วก็
แต่อันนี้สำหรับพี่เอสวันนี้ธรรมดาไปเดี๋ยวพี่นุชพาไปห้องลับหน่อยครับ
อ๋อ ได้เลยครับเนี่ย
ยินดีเลยค่ะ
โดยห้องไวน์ลับนี้นะครับจะอยู่ในฝั่งของโซน Guilty Bangkok
รับจริงรับจริงคุณ
ตัวนี้ Porterhouse ครับ PS ครับผม
ครับผมอันนี้คืออเมริกา
ตัวนี้ออสเตรเลียนวากิวครับคุณลองชิมแบบไม่ต้องจิ้มนะลองดูเลยนะ
ไม่จิ้มเลยเมื่อกี้ลอง
ลองดูแบบไม่ต้องซอสเลยอ่ะ
อืม
มีความหนา
คือ cooking เก่งมากนะ
ใช่พอดีเป๊ะเลย
ดูดิเราไปกินที่สเปนยังออกแนวเนื้อแดงแจ๊สเลย
คนละสไตล์เรียกคนละสไตล์อันนี้เป็นสไตล์แบบนิวยอร์กสเต็กเฮาส์ซึ่งจริงๆเนี่ยนายย่าแฟนคุณเนี่ยนะโทรตามเลยให้รีบมาเพราะ
ลูกสาวลูกสาวแฟนแฟนแฟน
เพิ่งเคลียร์เรื่องจบไป
ขอบคุณครับพี่แดนครับก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ทานเนื้อมีอะไรบ้าง
ใช่อ่ะนี่คือหมูที่เป็นอิเบริโกสเปน
ก้อนเบ้อเร่อเลยอ่ะ
คือเสิร์ฟมาแบบโอ้โห
อืม
portion คือแบบใหญ่มากเนี่ยดูดิ
โอ้โห
โอ้โหอย่างนุ่ม
นี่ลงแบบมีดรู้เลยว่าไม่ต้องใช้แรงมาก
ฟาบ
ให้ผมชิมแทนไอย่าหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่ะไม่ต้องชิ้นใหญ่นะไม่ต้องชิ้นใหญ่ หมูดำนี่คือ
หมูดำสเปนวัตถุดิบที่นี่ก็คือมีหมดอ่ะมีตั้งแต่อเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สเปนอิตาลีฝรั่งเศสอันนี้ผมแนะนำให้ทานกับซอสเขานิดนึงต้องไหม
อือหือ
ไม่ต้องซอสอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องซอสจริงๆ คือด้วยความวัตถุดิบดีอ่ะแล้วลงเกลือแบบพอดีพอดีมันนุ่มมากนะ
เป็นหมูที่อร่อยเป็นหมูที่อร่อยมาก
คือเดี๋ยวถามหน่อยว่าที่นี่ซอสก็ทำไว้เพื่ออะไร
<laughs> และพอเจอหมูสเปนกินกับไวน์สเปน
ก็เข้ากันดีครับ
คุณลองแบบไม่มีซอสแล้วคุณลองดูแบบกับซอสหน่อย
อ่า
สรุปต้องใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอส
ได้สองแบบเลย
ใช่ป่ะ
อืม
ใส่ทั้งคู่
สลูด
หมูสเปนไปกับไวน์สเปนครับแล้วเดี๋ยวขวดสุดท้ายนะที่เราอุตส่าห์เดินไปเอานั้นนั่นคือไฮไลท์ของวันนี้นะฮะ
อเมริกา
ที่สุดแล้วคือมันก็ไม่ได้แบบที่สุดของที่สุดนะแต่ก็เป็นหนึ่งในตองอูแล้วกันนะ Opus One ซึ่งที่นี่เขาก็มีวินเทจให้เลือกนะครับคือใครที่สนใจพวกแบบ Exclusive Wine ที่นี่ก็จะมี Wine Cellar ที่แบบแยกไว้ต่างหากถ้าสมมติแบบเรา
อืม
request ไวน์พิเศษจากสเปนโดยเฉพาะจากอเมริกาเนี่ยถ้ามาห้องอาหารนี้ที่เป็น New York Steak House แบบนี้นะ
แล้ววันนี้เลือกปีอะไรมาวินเทจอะไร
2010
ว้าว
<laughs> นี่ต่อด้วย lamb
แลมเนี่ยปกติผมไม่กินนะผมจะลองกินดูที่มันก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะถ้าทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นเลย
ไปครับ lamb
กูรู้ใช่ไหมผมไม่กิน
ผมรู้ แต่อยากให้ลองสุดยอด
ดีอะ
แอบดูหน่อยนะข้างในเป็นอะไร
ถ้าเปิดมาเจออะไรนี่เซอร์ไพรส์เลยนะ
อย่างที่บอกที่นี่คือเป็นอเมริกันเลยไงเพราะฉะนั้นอเมริกันคือจริงๆเขาก็เสิร์ฟแบบ
อเมริกัน ดึงปั๊บจะต้องยืดแบบนี้เลย
side dish เป็นแบบ mac and cheese นี
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
่
อืม
เมนูนี้เอาจริงๆของโปรดของเด็กๆใครสนใจก็แบบพาครอบครัวมาได้นะ
แสดงผมว่าไม่แก่เลยเพราะผมก็ชอบ
ใจถูกต้องถูกแล้วถูกแล้วกินไปต่อเถอะ
สลูด
ก็วันนี้นะครับนี่คือ Madison Steak Avenue นะครับอยู่ที่โรงแรมอนันตราสยามแบงคอกนะครับก็มากันได้เอาจริงบอกเลยว่าการเดินทางคือสะดวกสบายมาก
อืม อืม
แล้วก็สามารถเดินทางมาได้รถไฟฟ้าก็มาได้
โอ้รถไฟฟ้านี่ง่ายมาก
สะดวก
คิดว่าน่าจะสะดวกเลย
หรือถ้าใครเอารถมาก็สามารถจอดข้างล่างนะครับแล้วก็เดินขึ้นมา
ถึงเลย
ถึงเลย
แล้วก็อยากให้จอง
ต้องจอง
ต้องจองต้องจอง
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะครับแล้วจริงๆเนี่ยโซนข้างนอกตอนนี้ก็โดนจองเต็มหมดแล้วนะครับเรามาได้วันนี้เนื่องจากในโอกาสพิเศษเราก็เลยจองห้องพิเศษแบบนี้ห้องนี้จริงๆประมาณ14
อืม ใช่ อืม
ถึง 16 คนได้เลยนะเอาแบบเต็มแม็ก
ผมว่า จัดเลี้ยงได้เลยนะ
ได้เลย
แบบจัดเลี้ยงได้แบบใครที่แบบต้องการมาช่วงนี้แบบ
ใครที่ชอบแบบสายเนื้อนะผมแนะนำ Madison Steak Avenue
แล้วเมื่อกี้ผมถามด้วยจองที่นั่งนะจองโต๊ะแต่เนื้อนี่ไม่ต้องจอง
ครับ ยังไง
เพราะว่าเนื้อมีเสิร์ฟให้ไม่จำกัด
โอ้โห
ที่คุณบอกว่าชิ้นที่มันหายากอ่ะ
Châteaubriand อะ
ไม่ต้องจองครับมีแบบไม่จำกัดครับคุณ
แต่ถ้าเป็นได้เนื่องจากมันเป็น House Special จอง
จอง
เชื่อผมจองคิดดูวัวหนึ่งตัวมันจะมีสักกี่ชิ้นแบบนั้นน่ะจอง
ทั้งตัวก็ทั้งตัวมีอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะ
มาเถอะจองและระบุเลยว่าอยากได้ชิ้นนี้รับรองว่าไม่ผิดหวัง
<laughs> ใช่จองดีกว่า
อ่ะวันนี้ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่แดนเนรมิตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวขอเวลาไป Opus One กันต่อละ
โอเค
<laughs> ไปครับ
Cheers
Cheers <laughs> รวมถึงฝั่งนี้ เขายืนรอต้อนรับเราอยู่ <laughs> เขาอยากให้เดินไปทางนู้นหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่อยากให้ไปไม่พอดีเห็นพนักงานยืนรออยู่เขาอยากให้ผมเดินไปหรือเปล่า เอาปกตินะครับ